สวัสดีครับ โอ้โห มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องหมูน้อยร้อยท่อครับ คลิปนี้ก็มา รื้อครับผม เอาออกมาได้สักประมาณ กี่กิโลเนี่ยประมาณ10กว่ากิโลมั้ง ตอนนี้นะครับ เอาออกมาแล้วสองข้าง แต่ไม่มีคนยก ลูกดาวช่วยครับ ก็ จะถอดลูกดาวออกก่อนนะครับแล้วจะถอดลูกเกลียวผมจะทำปาก ใหม่นะครับผม ก็คือว่า ตอนแรกนะครับตอนแรกที่ ปูพื้นเลสนะครับตอนแรกพื้นมันสึกเนาะ ท้องปากมันสึก ทีนี้ ซื้อเลสมาตอนแรกปากเดิมครับปากเดิมก็อยู่ประมาณนี้แหละนี่ อยู่ประมาณตรงนี้ นะครับผม ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ปูทับไปเลย นะครับไม่ได้เอาพื้นเก่าออกพื้นที่มันทะลุอ่ะ ไม่ได้เลาะออกครับแต่ว่ามันทะลุมันจะทะลุช่วงเนี้ยช่วงคอนี่แหละ เนี่ยที่มันทะลุนะครับ ก็ปูทับไปเลย ปูทับเสร็จทีนี้ ก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาทีนี้พอไปขยายปากปุ๊บ มันหนักครับ ทีนี้มันหนักขึ้นครับ มันหนักขึ้น ก็ส่วนหนึ่งที่เพิ่มมาก็เหล็กที่ขยายปากมาครับ ก็จะมี ราวก็จะเป็นของ95เนาะก็จะหนักขึ้นกว่า70นะครับก็จะมีต่อลูกดาวตรงนี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนิดนึง นะครับต่อ คานตรงนั้นก็นิดนึงนะครับ ต่อ คอบนตรงนี้ต่อข้างล่างนะครับ ต่อราว เหล็ก ยึดราวใบมีดนะครับเหล็กฉาก มันก็รวมๆกันมันก็เพิ่มขึ้นไปเยอะทีนี้มันทำให้หนักครับ หนักพอทีนี้เจอปัญหาเวลา เกี่ยวไปเวลาเจอข้าวล้มเกี่ยวไปทีนี้มันยกคอไม่ขึ้นครับ มันต้องถอยครับ ยกก็จะยกอืดๆช้าๆนะครับ ยกไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าน้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นทีนี้ผมก็เลยว่า ทนขับมาโอ้หลายปีนะ น่าจะ3 ปีแล้วแหละนะครับผมก็เลย มีความคิดว่าเห็นเขาตัดกันหลายคันนะครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวจะลองทำบ้างแต่ว่าไม่มีตังไปจ้างช่างครับก็ <laughs> ทำเองครับงูงูปลาปลาครับพัดมาก็เอามาแล้ว เดี๋ยวจะตัดนี้แล้วก็ทำงานใหม่เหมือนรถใหญ่นะครับอันนี้เขาก็ทำมาแข็งแรงนะ แข็งแรง แต่ว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับมันหนัก เขาก็เน้นทำให้ถอดได้ นะครับถอดได้ แต่ทีนี้ผมจะทำตัดมาปุ๊บแล้วก็เชื่อมเลยครับ ไม่ต้องถอดครับ มันไม่จำเป็นต้องถอดอยู่แล้วอ่ะตรงเนี้ยนะครับผม ไอ้ที่ถอดก็จะมีเนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้มาหลายปีมันก็มีสึกบ้างเนี่ยอันนี้ขาดเลยครับ คันออกไม่ได้ ตรงรูจับน็อตข้างหลัง มันขาดไปแล้ว ถูดินขาดไปเลยครับ ก็จะทำงาเป็นแบบรถใหญ่นะครับ ทำงาออกมาตรงนี้แล้วก็จะดามมาตรงนี้ ดูแล้วน่าจะไม่เกินความสามารถครับ น่าจะทำได้อยู่นะครับ ฝีมือก็งูปลาปลาครับ พอทำได้ พอทำรถตัวเองครับ ไปรับจ้างเขาก็ไปรับจ้างทำเขาก็คงไม่ผ่าน เขาคงไม่จ้างครับ ทำไปเรางบน้อยครับ อันนี้ก็สั่งลูกดาวไปแล้ว สั่งลูกดาวเป็น6ดาวครับ6ดาวแล้วก็ใส่ดาวตรงกลางเหมือนรถใหญ่ จริงๆถามว่าใส่ได้ไม่ต้องใส่ได้ไหมก็เขาไม่ใส่กันก็เยอะนะแต่ว่าผมใส่เพื่อความแข็งแรงด้วยก็สวยงามด้วยครับแต่ว่ามันก็จะหนักขึ้นมาหน่อย แต่ก็จะไปไล่เบาพวกปากเอานะครับ แล้วผมก็จะทำพัดลมด้วย ติดตรงนั้นเลยมั้ง ใส่เป่าละอองครับ พัดลมนี้มันเจ๊งแล้วมั้งนี่ มันน่าจะไหม้แล้วครับพัดลมตัวนี้ ก็ทำงานหนักนะต่อตรงแต่ว่าผ่านฟิวอยู่ครับไม่ได้ทำงานผ่านสวิตช์เซนเซอร์ตัด เหมือนที่มากับรถนะครับมันจะมีสวิตช์เซนเซอร์ตัดเวลาเจอหนักๆมันจะตัด แต่นี่ก็คือต่อตรงผ่านฟิวส์มันก็ทำงานหนักนะครับ ฟางพันนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่หยุดอะอยู่งั้นแหละจนฟิวส์บางทีฟิวส์ร้อนฟิวส์ละลายไปครับ ลูกดาวนี่ก็โอ้โหดูประสบการณ์โชคโชน แตกบ้างดามบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูทยาง มันจะไม่ค่อยลื่นเหมือนอะไรนะเหมือนลูกปืนตุ๊กตานะครับเหมือนตุ๊กตาถ้าเป็นตุ๊กตามันจะลื่นกว่าเนี่ยตัวเนี้ยพังหมดแล้วอะไปหมดแล้วครับ สมควรแก่เวลาต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับเอาอันนี้ต่อเพลามาอะไรนี่ยื่นมาจนมางัดตรงนี้นี่โอ้หัวหน้าเกินไปหัวหน้ามันยาวโพดอันนี้ผมไม่เห็นนะเนี่ยเพิ่งเห็นนี่แหละใครต่อวะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเละหมดแล้วครับ ตรงนี้มันเป็นบูชยางเนาะ มันเป็นบูชยางอ่ะ พูดง่ายๆ บางทีมันก็ลื่น บางทีมันก็ไม่ลื่นครับ ของใหม่มันก็อาจจะลื่นหน่อยนะครับ ของเก่ามันก็ฝืดอะไรบ้าง มันก็ติด อันนี้บูชยางมันไม่หมุนเลยนะ บูชยางผมไม่หมุน มันก็สีไปอย่างนั้นแหละ อาศัยว่ามียางมาประคองตรงนี้เฉยๆ เละหมดแล้วครับ ดูดาม ดูเชื่อมอะ นี่เชื่อมมันแตกครับ บู๊ด้วยครับ บู๊ด้วยครับ เข้าล้มก็ดันใส่อย่างเดียว ทีนี้มันเวลามันไป เวลาดันไปแรงๆ อะ มันไปโดนดินโดนอะไร มันก็ทำให้เสียหายขึ้นมาตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวก็จะถอดออก ต้องมีคนช่วยถอดครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออก ลูกดาวออก ก็น่าจะต้องถอดตรงนี้ออกด้วยนะครับ ถอดตรงนี้ออกปุ๊บก็จะกระบอกไฮดรอลิกถอดออก ก็จะตัด ไม่รู้ว่าจะตัดทรงไหนดี ก็น่าจะตัดมาอย่างนี้นะมั้ง เหลือรูน็อตไว้รูหนึ่งนะครับ ตัดตรงนี้ออกมาตรงนี้ มันต้องไปดูตัวอย่างฝั่งนั้นครับ เพราะว่าฝั่งนั้นมันจะมีไอ้ที่จับลูกปืนชักใบมีดอะ นี่ครับ มันต้องตัดให้เหลือประมาณนี้แหละ ก็เอาตัวอย่างฝั่งนี้ ตัดฝั่งนี้ก่อนครับ แล้วก็ตัดฝั่งนี้ได้ทรงปุ๊บก็ไปวัดฝั่งนั้น ตัดให้มันเหมือนกันกับฝั่งนี้ ว่าฝั่งนี้มันมีตัวนี้ ถ้าเราไปตัดฝั่งนั้นเลยเดี๋ยวมันไม่เท่า ปากไม่เท่ากันครับ ก็จะตัดประมาณนี้แหละ ตัดออกนะครับ ก็จะเฉียงขึ้นไป เดี๋ยวรอคนมาถอดช่วยก่อนครับ คนมายกช่วยก่อน ดูว่ามันห่างจนอะ ดาวใหม่ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงประคองข้างในนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะ ประคองดาวตัวนี้ ทำให้หนวดมันยืด เดี๋ยวก็รอดูครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ